สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน ไป วันนี้จะพาเจ้าดำ เดินตามดำหน้าเลย ไปหาสายฝน เอาสายฝนมาดื่มน้ำช่วงเที่ยง สวัสดี FC ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนาะวันนี้ ก็ ใกล้จะ ก็จะประมาณ จะบ่ายโมงแล้วเนาะ ไปดำ ดำ มา ตรงไหน ว้า อันนี้ จะออกครึ้มๆหน่อย นี่จะเป็น ห้องน้ำที่ว่า อยู่ในป่าปริวาส ห้องน้ำก็ชำรุดแล้วเนาะชำรุดไปแล้ว แต่ว่ายัง หลวงพ่อเขาหาปัจจัยหาอะไรทำใหม่อยู่ ยังไม่ได้ทำ นี่ ใครศรัทธาใครจะร่วมบุญ ก็เชิญได้เนาะทำสัก 2-3 ห้องก็ยังดี เป็นห้องใหม่ทำห้องใหม่ให้กับวัด สภาพ มันก็หลายปีเนาะ ตั้งแต่ก่อตั้งวัดมา เป็นห้องน้ำปฏิบัติ ใช้สำหรับปฏิบัติธรรม ปฏิบัติ ดำเดินไปแล้ว นี่ก็จะเป็นป่าหลังวัด เราก็จะมาเอา สายฝน กลับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นโคลน ดำ ดำ เข้าไปยังกัน อยู่ไหน มา อยู่ตรงไหนนี่ โอ้ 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 อยู่นี่เองครับ สายฝนนี่เจอแล้ว สายฝนอยู่นี่เอง เราก็จะพาเขาเข้าหลักกลับวัดเนาะ เดี๋ยวไปเล่นโคลน ไหน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ จ่าหน่อยเร็ว เสียงหน่อย เสียง ไหนเสียง มีเสียงไหม ขอเสียงหน่อย ไป ถอย ถอยเร็ว ถอยก่อนเร็ว ถอย ถอยไป ถอย เออ ถอย ถอย ถอยไป ถอย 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 ถอยไป ไป ย่าง ไป ย่าง ย่างไป ย่างไป โอ้ ลาบเลย ก็เป็นผลงานของสายฝน กินต้นไม้เนาะ เป็นผลงานของเขา เดี๋ยว อากาศก็ร้อนแล้ว ดำหายเลย ดำ น้องดำ ก่อนเราจะออกไป เราต้องตรวจสอบก่อน ว่ามีอะไรไหม เผื่อสายฝนทิ้งของดีให้ จะเป็นต้นแต้เนาะ นี่เป็นต้นไม้ที่ว่า ที่ช้างกินนี่ เป็นต้นแต้ ที่ช้างกิน ช้างไหนขี้ไม่ออก เป็นยาระบาย ท้องเสียท้องผูกนี่ ช้างเขาจะกินต้นนี้เนาะ นี่ เหมือนกับสายฝนเห็นไหมนี่ หักกินนี่ นี่ กิน จะปอกกินในลำต้น วันนี้ก็โล่งเลย ตอนมามัด จะรกนิดนึง พอสายฝนเข้ามาโล่งเลย เป็นยังไงจ๊ะ เสียงหน่อยเร็ว เสียง เล่นแบบสนุกสนาน เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวไปดูตอนสายฝนเล่นโคลนเนาะ อ่ะ พักคลิปก่อน นอนลง หลังออกจากป่า หาอะไรในกอไผ่ เวลาให้เล่นไม่เล่น เวลาให้กิน เวลาให้กินผัดเล่น เอายังไงของเขา เอาเวลาเราให้เล่นไม่เล่นนะ เอาเวลาเราให้กินเนี่ย เล่นอันนี้ เล่นลงไป ลูก นอนลงเลย นอนลง บ่ต้องไปสนใจหยังทั้งสิ้น มา บูม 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 ก็สิประมาณนี้แหละ เอาเล่นเลยเร็ว ทำไมไม่เล่น คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับสายฝน Family ด้วย ไป ไปแล้ว